หลายทศวรรษที่ผ่านมา คณะสำรวจนับไม่ถ้วนได้สังเวยชีวิตให้กับความลึกลับของมัน บางคณะเหลือทิ้งไว้เพียงซากอุปกรณ์ที่แตกหัก บางคณะพบเพียงเป้สนามเปื้อนเลือดลอยอืดในลำธาร และอีกหลายชีวิตก็เลือนหายไปราวกับไม่เคยมีตัวตน ห่างไกลจากเสียงเพรียกแห่งพงไพร ในห้องสี่เหลี่ยมสลัว พันตรีกฤตราชพงศ์หรือกฤตกำลังจมดิ่งอยู่กับโลกของเขา ชายวัย 30 ปลาย เจ้าของร่างสูงใหญ่ราว 185 เซนติเมตร ผิวสีน้ำผึ้งเข้มจัดจากแดดและลมป่า มัดกล้ามเนื้อคมชัด ภายใต้ร่มผ้า บ่งบอกถึงการฝึกฝนอย่างหนัก แต่สิ่งที่สะกดทุกสายตาคือดวงตาคมกริบที่แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว และแววครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา เขาคืออดีตพันตรีแห่งกองทัพบก ผู้แขวนเครื่องแบบทิ้งไว้เบื้องหลัง ด้วยบาดแผลในใจจากสมรภูมิ แล้วหันมาต่อยอดชีวิตด้วยการศึกษาโบราณคดีจนจบปริญญาโท เสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหว เสียงเพื่อนทหารร้องเรียกชื่อเขา กริดไป ปล่อยพวกเราไว้ ภาพไฟลุกท่วม ความว่างเปล่าในดวงตาคนที่เขาไม่อาจช่วยได้ กริดสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนกดความทรงจำเหล่านั้นลงไปในก้นบึ้งจิตใจ บนโต๊ะไม้ตัวเก่า เอกสารโบราณ แผนที่ที่เส้นหมึกซีดจาง และตำราประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยรอยขีดเส้นใต้ วางระเกะระกะราวกับสมรภูมิระหว่างอดีตกับปัจจุบัน กริดสูดหายใจลึก พยายามกดทับเสียงกรีดร้อง และภาพสุดท้ายของเพื่อนร่วมรบที่ยังคงฉายซ้ำในความทรงจำ